สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปสีดำเทานะฮะ คันนี้รถเพิ่งมานะครับแต่ว่าวันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับคันนี้ลูกค้าจองไว้ประมาณ สิบ กว่าวันนะฮะได้รถนะ วันนี้ก็จะมา ตรวจเช็ค P D I นะครับแล้วก็รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาเงินสดให้ด้วยนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่า กำลังมองหารถใช้งานเวฟหนึ่งสองห้านะครับ สีนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้ช่างท็อปของเราก็กำลังตรวจเช็ค P D I รถใหม่นะครับนี่ฮะ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็คือ ใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตรวจเช็คลมยางนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเทานะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับตัวล้อแม็ก สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ฮะ คันนี้ลูกค้ามาทำสัญญา เกือบสี่โมงนะครับบ่ายสามโมงกว่านะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ สิบแปด กันยานะครับส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับ จองไว้ประมาณสิบกว่าวันนะฮะรถก็มานะครับ ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลัง ตรวจเช็คนะฮะใส่แบตเตอรี่นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ แบตเตอรี่นี่ Honda เขาก็รับประกันเหมือนกันนะครับผมนะรับประกัน ให้ หกเดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลนะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เนื้อสีนี่จะเป็นสีดำนะฮะข้างหน้านี่จะเป็นสีดำเงานะฮะส่วนสีเทาก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ สีเทาก็แค่ตรงนี้นะครับส่วนสีดำเงาก็ ข้างหลังด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวท็อปตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้า นะครับตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็กำลังใส่แบตเตอรี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่กระจกนะฮะกระจกอยู่ใต้เบาะนะฮะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับถ้าใส่ก็ถอดน็อตสองตัวตรงนี้นะครับแล้วก็น็อตสองตัวตรงนี้นะเปิดออกมานะฮะตัวนี้ตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับส่วนกันลายนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับสองอย่างเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็น ล้อแม็ก ตัวใหม่นะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ จะไม่เหมือนตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะว่า สองพันยี่สิบสอง นี่จะเป็น แบบมีสายนะครับส่วน สองพันยี่สิบสาม นี่จะไม่มีสายนะครับ นี่ฮะ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบใหม่นะฮะระบบใหม่ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอช่างท็อปใส่ แบตเตอรี่เสร็จก่อนนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้ ก็จะมีสายรัดด้วยนะครับนี่ฮะรัดไม่ให้แบตเตอรี่มันโยกนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็น็อตตัวเดียวนะครับนี่ฮะน็อตตัวเดียว ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะมีสีดำเทาตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีแดงเทานะครับขาวแดงแล้วก็สีเทาน้ำเงินนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะว่าชอบสีไหนนะครับแต่ว่าวันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับ ลูกค้าได้ฤกษ์นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่ฮะน็อตตัวเดียวนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับนี่ฮะน็อตตัวเดียวแล้วก็เปิดฝาครอบออกมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ยู บอกตัวนี้ก็ใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ ในส่วนของ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ประหยัดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะเติมหนึ่งลิตรนี่สับ เติมหนึ่งลิตรนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับในส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าทางร้านของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะฮะก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยในช่างของเราก็ กำลังใส่กระจกอยู่นะครับ พอใส่กระจกเสร็จก็ ตรวจเช็ครอย ขีดข่วนนะครับแล้วก็ ตรวจเช็คลมยางนะครับแล้วก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าร้อยหนึ่งนะครับ นี่สีนี้ก็สวยนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนแบบสีดำๆนะฮะดูแลง่ายนะครับเวลาเปื้อนก็ดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะฮะนี่ฮะเวลาเปิดสวิตช์ เนี่ยการทำงานของระบบไมค์ก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้ตีขึ้นแล้วก็ตีกลับนะฮะ ตำแหน่งบอกเกียร์ระยะทางนะฮะน้ำมัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะแต่เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนี่ยังไม่ได้กดสตาร์ทในไฟท้ายจะติดนะครับ เนี่ยไฟท้ายก็จะติดเลยนะฮะ ไฟท้ายนี่ แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยซื้อหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนห้าเจ็ด ห้าสามศูนย์นะครับส่วนเงินดาวน์ตอนนี้ก็จัดโปรเหมือนกันนะฮะจ่ายเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ หรือว่าจะซื้อทั้งเงินสดหรือว่าเงินผ่อนก็ได้นะครับของเราขายหมดนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอำเภอกระสังนะครับ อันนี้ฮะ เราก็จะติดสติ๊กเกอร์บอกลูกค้าทุกครั้งนะครับก็คือครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับ ลูกค้าดูตัวนี้นะฮะขับ หนึ่งพัน กิโลก็นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอต่อไปนายช่างก็จะเปลี่ยนจากเลขหนึ่งนี่เป็นเลขสี่นะครับ สี่พัน กิโลแล้วก็ แปดพัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ อันนี้ก็รอน้ำมันนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นเบาะสีดำนะฮะ นี่ฮะนายช่างเรา ไปซื้อน้ำมันมาแล้วนะครับร้อยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ตัวนี้เราเติม แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับลูกค้าอยากเติมเก้าสิบห้าหรือว่า อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เติมให้ร้อยหนึ่งนะครับ พอเติมเสร็จก็ลองเครื่องครับประมาณสิบห้านาทีนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับแล้วก็ P D I นะฮะแนะนำการใช้งานนะฮะว่ารถนี้เป็นยังไงรับประกันยังไงนะฮะก็จะแนะนำลูกค้านะแต่ว่า Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะรับประกันระบบหัวฉีดได้ห้าปีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขการรับประกันมันอยู่ที่เราใช้งานด้วยนะครับ เราต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางทุกครั้งนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ นี่ฮะ เนื้อสีนี่สีดำนี่สวยนะครับสีดำเงานะฮะโลโก้นะฮะสติกเกอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือเปิดเครื่องแล้วนะฮะ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ น้ำมันเติมร้อยหนึ่งก็จะขึ้นอยู่ประมาณสามขีดนะครับ นี่ฮะสวยงามอยู่นะครับ ลองใส่เกียร์ดูนะครับผมนะฮะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยรถลูกค้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ